สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันบนยอดเขาพระยาเดินธงนะครับ ดูดูหน้าผาชันมากครับ ดูครับวิวครับ สวยมากเลยครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเป็นทิวน้ำข้างหน้านะ โอ้หน้าผาชันมากครับ วิวสวยครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ ช่วงหน้าฝนจะมีหมอกลงนี้สวยมากเลยครับตรงนี้นะ มันมีหลายจุดนะครับให้ถ่ายเดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดนึงครับ สวัสดีครับ